สวัสดีค่ะพี่น้อง FC ของอีหลาอุ๋งอิ๋ง FC ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง FC ของไลอ้าน มื้อวานนี้ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ไปทำการแสดงอยู่ที่ปะทายโคราชเนาะค่ะ ตั้งแต่เช้าแล้วสถานที่การแสดงก็มีฝนตกเนาะค่ะ เพิ่นก็คิดกันว่าบ่ายๆก็น่าจะฝนหยุดค่ะพี่น้อง แต่ว่าฝนก็น่าจะปรอยๆลงมาทั้งมื้อเนาะค่ะ อาจจะตกๆหยุดๆก็ได้ค่ะ เพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่พายุเข้าค่ะพี่น้องค่ะ พอตอนแลงๆเนาะค่ะ อีหล่าก็ไปถึงหน้างาน พออีหล่าไปถึงหน้างาน อีหล่าก็ได้ไปจุดธูปค่ะพี่น้อง อาจจะมีฝนตกลงมาช่วงหนึ่งเนาะค่ะ พอฝนหยุดอีหล่าก็ได้ออกมาหากะทิอร่อยดีคราวหนึ่ง อีหล่าก็ได้ออกไปเชิญชวนพ่อๆแม่ๆ FC ที่อยู่หน้าประตูค่ะพี่น้อง ให้ซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้ามาข้างในเนาะค่ะ แล้วก็สิ่งที่พวกเฮาบ่คิดว่าอีหล่าสิเฮ็ด บ่คิดว่าซุปตาร์น้อยเฮาสิเฮ็ดเนาะค่ะ บ่คิดว่าบอสน้อยจะเฮ็ด แต่ว่าพวกเฮาก็ได้เห็นเนาะค่ะ ไปเบิ่งว่าอีหล่าอุ๋งอิ๋งเฮ็ดอิหยังอยู่หน้าประตูค่ะพี่น้อง
ขอโทษ
มาหอดแล้ว ถ่าแล้วจ้า ถ่าโดนแล้ว ถ่าโดนพอ
กับเปิดปากให้อีแม่เบิ่งแน่ล่ะ
แบตเบิดเตี่ย
ให้พี่เทียม
ยังเลย
แบตเบิดเลย
ครับพี่หมอน ขอบคุณครับพี่หมอน
มาเด้อจ้าเด้อ เดี๋ยวอุ๋งอิ๋งไปแต่งหน้าแล้วเด้อจ้า
อุ๋งอิ๋งตัวแท้ อุ๋งอิ๋งตัวแท้เด้อจ้า เปิดแมสแล้ว
Has been connected. นี่ล่ะของแท้
ครั้งแรกที่มาแบบนี้น่ะ
มาขายบัตรได้เดี๋ยวนี้
เพิ่นบ่ฝากเขาไปหลายล่ะ ก็เลยต้องมานำเด้อเดี๋ยว อ้าว จวดไปเถอะ
บอก มันเป็นแสดงสด เป็นแสดง
Bluetooth has been disconnected.
อันนี้ล่ะคือ
พูดกันอีแบตเบิด ล่ะ ไอ้การใช้ล่ะ เจ้าพาลูกไปอ่ะ เออ
ซื้อบัตรได้เลยนะครับ ซื้อบัตรได้เลยนะครับ มันกำลังจะไปขายบัตรอยู่
เริ่มเล่าแล้ว เออ
นี่แหละเนาะค่ะพี่น้อง
มาแล้วซื้อบัตรเด้อจ้าน้ำมาเด้อจ้า น้ำมาเด้อ
นี่แหละเนาะค่ะพี่น้องความมีน้ำใจความใส่ใจในงานของอีหล่าอุ๋งอิ๋งสมกับที่พ่อโจเพิ่นไว้วางใจให้ลูกสาวดูแลวงหนึ่งเลยเนาะค่ะ นี่ถ้าฝนบ่ตกพวกเฮาก็คือจะบ่เห็นภาพที่อีหล่าไปเต้นอยู่หน้าประตูเนาะค่ะพี่น้องเต้นเพื่อว่าที่จะเชิญชวนพ่อๆแม่ๆ FC ที่อยู่หน้าประตูหรือที่ได้ยินเสียงอีหล่าซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้ามาข้างในเนาะค่ะพี่น้องนี่ล่ะค่ะสิบ่ให้พ่อๆแม่ๆ FC ฮักได้จั่งใดเนาะค่ะเอาใจพ่อๆแม่ๆ FC เอาใจเจ้าภาพไปเต็มๆเลยค่ะพี่น้องฝนตกก็บ่ย้านเนาะค่ะมาเชียร์ลูกสาวมาให้กำลังใจลูกสาว มีหนำซ้ำก็ยังไปซอยขายบัตรอีกเนาะค่ะพี่น้องงานนี้เอาใจเจ้าภาพไปเต็มๆเลยค่ะอีหล่าอุ๋งอิ๋งเป็นตาฮักค่ะค่ะพี่น้องเราไปเบิ่งคลิปอีหล่าขายบัตรขายตั๋วนิดนึงเนาะค่ะ
FC เริ่มลังมาแล้วค่ะ
ค่ะพอช่วงอีหล่าแสดงคอนเสิร์ตเนาะค่ะก็มีฝนลงเม็ดมาอีกค่ะพี่น้อง อีหล่าก็บ่ถอยพ่อๆแม่ๆ FC ก็บ่ถอยค่ะ อีหล่าพาม่วนเพิ่นก็ม่วนนำเนาะค่ะกางร่มม่วนค่ะพี่น้องเมื่อวานนี่ขนาดฝนตกเนาะค่ะก็ยังมาให้กำลังใจอาญะเต็มหน้าฮ้านนี่ถ้าฝนบ่ตกนี่รับรองได้เลยค่ะว่าบ่มีหม้องยืนแท้ค่ะนี่ขนาดฝนตกพ่อๆแม่ๆก็อาญะขนาดนี้เนาะค่ะพี่น้องฝนตกก็ยังบ่มีผู้ใดถอย ยังบ่มีผู้ใดยอมกลับเลยค่ะพี่น้องอีหล่าก็สู้คือกันค่ะพ่อแม่ๆอยู่อีหล่าก็อยู่นำคือกันค่ะพาพ่อแม่ๆม่วนเบิ่งแล้วเป็นตาฮักเนาะค่ะพี่น้องเด็กน้อยเป็นตาฮักน่ะค่ะพี่น้องสมกับที่ว่าพ่อให้มาดูแลวงอีหลีล่ะนะเนาะค่ะสมกับที่หลายๆคนเอิ้นบอสน้อยเนาะค่ะ สมในสมญานามนี้แล้วค่ะพี่น้องส่วนในเพจหมอลำดังเนาะค่ะหมอลำสตอรี่เพิ่นก็ได้จัดอันดับให้อีหล่าเป็นนักร้องอายุน้อยประสบความสำเร็จเนาะค่ะพี่น้องเป็นยกให้เป็นความสำเร็จอันดับหนึ่งของศิลปินที่อายุน้อยเลยเนาะค่ะพี่น้องที่บ่ให้สำเร็จได้จั่งใดเนาะค่ะก็เป็นตาฮักปานนี้บ่ว่าออกเพลงมาเพลงใดพ่อๆแม่ๆก็เชียร์ลูกสาวเต็มที่เนาะค่ะอีหล่ามาทำงานแค่2ปี2เดือนเนาะค่ะพี่น้องก็ได้ประสบความสำเร็จอีหลีคือพวกเราเห็นเนาะค่ะประสบความสำเร็จ อย่างสวยงามเลยอะค่ะได้รถใหม่ได้บ้านสวยงามแฮ่งเห็นคลิปเรียวของพ่อโจเนาะค่ะเบิ่งยามใดป้าแขกก็น้ำตาไหลยามนั้นเพิ่นจะเฮ็ดเปรียบเทียบกันกับระหว่างที่บ้านหลังเก่าเนาะค่ะพี่น้องบ้านหลังเก่าแล้วก็เป็นบ้านหลังใหม่พอหอบผ้าห่มหอบหมอนถืองูไปยืนเกาะประตู เบิ่งแล้วเบิ่งยามใดก็น้ำตาไหลยามนั้นน่ะค่ะก็ดีใจนำเพิ่นเนาะค่ะดีใจนำพ่อโจน้องส่งเสริมอีหล่ามาจนประสบความสำเร็จได้ขนาดนี้เนาะค่ะ ค่ะ เป็นตาฮักคัก เพิ่นบอกว่านักร้องอายุน้อยที่ประสบความสำเร็จ 100 ล้านวิว บ่ 100 ล้านวิวจั่งใดเนาะค่ะพี่น้อง แค่สองเพลง หอบฝันมาหลังฮ้านกับเอิ้นฮักนางเอกน้อย ก็ปาเข้าไปแล้ว 50 กว่าล้านแล้วนะคะพี่น้อง แล้วอีหล่าก็ออกเพลงมาหลายเพลงเนาะค่ะ 100 ล้านวิวค่ะ ประสบความสำเร็จภายในแค่ 2 ปีกว่าๆ เองค่ะพี่น้อง ดีใจนำเนาะค่ะ ดีใจนำทั้งอีหล่า ดีใจนำผู้สร้าง ทั้งพ่อโจแม่นุชเนาะค่ะ ดีใจนำทั้งพ่อเอกแม่น้อยค่ะ นอกจากนี้อาจารย์บิ๊กภูมิลินทร์เนาะค่ะ เพิ่นก็ได้โพสต์ในเพจของเพิ่นคือกันค่ะ เพิ่นบอกว่าเพิ่นดีใจที่เพิ่นได้มีโอกาสที่ผู้ใหญ่ ทั้งผู้ใหญ่ให้โอกาสที่ให้เพิ่นขีดๆ เขียนๆ ก็คือให้โอกาสในการแต่งเพลงให้อีหล่าอุ๋งอิ๋งร้องค่ะ พี่น้อง เพิ่นก็ดีใจที่เพลงที่เพิ่นแต่งให้แต่ละเพลงของอีหล่านี่ก็จะเข้าสู่ 10 ล้านวิวขึ้นทั้งนั้นเลยเนาะค่ะ เอิ้นฮักนางเอกน้อยก็ 20 กว่าล้านวิวแล้วค่ะ สาวส่ำน้อยคอยฮักก็เข้าสู่ 10 ล้านแล้วเนาะค่ะพี่น้อง เนี่ยค่ะ ก็ประสบความสำเร็จทั้งสองเพลง ก็ดีใจนำทั้งอาจารย์บิ๊กภูมิลินทร์ผู้แต่งเนาะค่ะ ก็ดีใจนำอีหล่าอุ๋งอิ๋ง ดีใจนำพ่อโจผู้พาเฮ็ดพาสร้างเนาะค่ะ ก็ขอให้อาจารย์บิ๊กเฮงๆ ปังๆ ไปกับลูกสาวเลยเนาะค่ะพี่น้อง มื้อแลงทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง ก็จะไปทำการแสดงอยู่ที่บ้านบอน ตำบลบึงบอน อำเภอยางชุมน้อย จังหวัดศรีสะเกษเนาะค่ะ พี่น้องทางศรีสะเกษผู้ใดอยู่ใกล้ก็อย่าลืมไปให้กำลังใจอีหล่าอุ๋งอิ๋ง แล้วก็ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเด้อค่ะ เพราะว่าช่วงนี้ก็เริ่มกลับมาแถวๆ บ้านเฮาแล้วค่ะ เหมือนจักหน่อยก็อาจจะไปหม่องอื่นไกลๆ อีก ได้มาบ้านใกล้ๆ บ้านแล้วก็ผู้ใดอยู่ใกล้ก็อย่าลืมไปให้กำลังใจเด้อค่ะ มื้อแลง ฝนคือสิบ่มาดอกค่ะแถวบ้านเฮา เพราะว่าฝนลงทางโคราชไปทางพู้นแล้วค่ะพี่น้อง ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก่อนจบคลิป ป้าแขกก็ขอฝากพี่ฝากน้อง ซอยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ป้าแขกนำแหน่เด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อน คลิปหน้ามาคุยกันใหม่เนาะค่ะ สวัสดีค่ะ